ของถาก่อนอาสีผมใหม่เข่ากับสีเสีอเลยเนาะผมใหม่ได้สลิงเห็ดไหนเยอะพวกหมดขนาดไหนเลยสิเปิด์ห้านั่นเปิดในเขาเองเพื่องนาคาดด้วยอือเขาเกี่ยวเห็ดขายได้ทันด้เยอะไปท้ายหู่เด็ดนะเห็ดขายแมนเออวัดเลยวัดไก่ชิ้นเหมือจะไปไหนอ่าถูกการที่ย็นเขาเกี่ยวเอาเลยกระสีเป็นหมื่นหมนแนทางนี่ วิวเนไงน,นี่บรรยากาศวิวกัคือเกาเหมือนเดิมเปลี่ยนมุมสุดก่อนเข้ามาเข้าหนุ้่มนี่เขมากมากบกแต่ว่าเขาใส้กินทุมือกบไลดูดเดไป let's go เสรแล้วพาลูกขี่รถนันตีไปไปแม่ บอไปรหลดคาเดียวเจ้านายจังคี้อจอันนันายยคีมเขียขีน้อยนึงล่ะบายบายเอาไปก่อนไปก่อนไปไปไปเจ้านายซาพาขีซีไม่ไหวหเจ้านายพาขีไม่ไหวโหล ไปแล้วขนาดเนะอะเมื่อกี้นี่วันด้าขีล้ยก็เข้าเข้าขีก็เคยดอนแล้วบันนี้สตาร์พิ่นว่าหันดต่ขีเพื่อนกันเลยอยากขี กี่น้ำกัางสมคนเลยกี่น้ำกันงสามคนเลยไม่แน่ไม่เน่ไม่นรถบัสน้อยสิบบ์ดน้ำมันแล้วรถเราสีใเซน้้ำมันรถเออรถเราสี่เ้น้ำมันรถน้ำมันรถสิบบ์ดแล้วอ้าวจะมานางลุมวะเจ็บเด้เจ็บอ้งเด้ งแล้วมือนี้เข้ากับมาในติ่มอ่าผู้สาวไทยบาทเด็กสะกอยมีรถให้พอ นยายห้าชิเปย์ถามกระจก่อนมาเห็นยังกินป้ายเลสเกอร์ hmm. นี่ป้าโทรกุซาวฝักหมวกวางต่อไปกัน,กน,กน,กนมักขนาดนะกินสมเนี่ยกินไหนตลอดสมก่อนถ้าใครกินสมหันต์ก็ไม่กินเผาก็ะแดะมันมันกินใดเรื่อยๆนะคันกินสมหันกับกินแนวกระจอบกระเจ็บ ه, ข,าาข,ข้าจ้างว่าเท่าไดเนี่ยผัวบอผู้บาวเอ,อื่อนมานะเลาส่วนมาซื้อหรือว่าเราอันั้นนำเจ้ากันอยู่ไหเจ้ากันอยู่วัดอยู่บ้างอยู่งานัตงานมอลลรยงอยู่ลังค่า ปาเถอะ่รังขาโบไปอ่ะนะลูกสาวนี่ปาวันดาเจ้าหน่อยเมทายคลิปอยู่เอ้าเมทายคลิปอยู่นี่บาดีแน่บายดีก่อนบาดีก่อนเอ้าคือเปลี่ยนจากสัตว์บดบัววัวลายกันไลยเนาะอือลูกสาวลูกชายกันโศกน้อยนึงเนาะเพราะว่าอยากได้โทรศัพท์ในแหละต้องไล่ชูเสดมิคคุจิตำ

ง่ายลงเป็สายไฟนี่ต่ำลงไงลูกกระไดเนาะไอแพดไอแพดห้เพื่อนเนี่ยนี่เบิ้งขั้าหนึงป้าเถอะโมยับมาบโมยับมาป้าเธอสองเมลูผ่ากินป้าโถอนี่กินสมนี่กินเบิ้ดมือม โอยากเฮ้ยอฮ้ย <c ười> คลิปเท่ากับจะเป็นแบบเลี้ยวๆกระถือเดเพราะว่าท่ายแบบไทยบาทเนาะนี่มียังกระทายหยันเอฟซีโบเฮนเดบะเอ่อยอคือบอท่ายคลิปนอเดลมเหี่ยวอากาศรีบฟังมือเถ่ะในคลิป เดี๋ยวจักหน่อยสิกินเนมเนืองจานเนมเนืองให้กินนี่วิวบรรยากาศทางหลังไปป่ามีแต่รผู้เบาบ้านเฟื่องเหนบหโอเคซัมซซีหาโมงพอดีงามจักหน่อยเขากินข่าวแล้วมิแต่รผู้เบาผู้บบาหาคนผู้สาวสา ไปต<ส>ามเกเนมเลยนงนี่มาคุเข้ากันแล้วแล้วแต่เดียวคนอื่นตามเขาแอบอ่าแเมมเนี่ยกินยัไอยู่น้ากินเนื้หอโซ่แท้ี่องกร้ามาสมาสมอ่ะ ปกติมันเอาหมยูใส่เนาะบุญัาคับอาปาใส่ทาขายนะผู้สิค่ผู้สิงามือนกนเดี่ย้เนาะภาคับเป็นเป็นเปนนี่าเขาชี้ยืนเสดเลยนี่เากินยนอ้าดี๋ันมหาป้าเขานี้หาเนี่ยใอนี้เนี่ยเจลมาหาป้านี่ใส่บเยทุนเด

ไดนเราดาเนาะไดันลกลางดาคนดกได้ได okay. like ันได้หล nah, e ักพักอะโอ้มีส่วนหัวไหมเนาะเ้ยเขาซอยกันเล้อยเอาปมอาัวึมันอันนั้นว้ยมันเป็นแบบมันมันขับขาสิกินอยู่นีบ่อนะขาสิกินอยู่นี่แอบขอน่ยเติมบ่เนาะเอาบอนั่นบ่นี่ายิ่งท่สุดนี่คมาตัวเด ยิ่งคือพอเพิ่นยิ Herm ่งเมื่อกี้พ่อที่ข่าวปากหโอ้ยมันเฟนีวิกนก่องดอลลี่เนาะนั่งกินปลาเนี่ยมเนี่ยแหลกแหลระหอกเเลงแบบบันบานนะเออเอาลงมโดนอันนี้แบบนี้เมมนี่แบบคืออยู่ห่างเลยนะเสบเด้พราะเนที่ทำจำเป็นอิีเป็นอินีนิ กินกับคนตั้มเลยนะโอ้บรรดากินกินยืนกินยู่นี่เลยยือเยมือนบงแกเอากทูให้คือเสียในบเอตุยเอ้ตังก็ไปนั่งนันโอ้ยันสิบงไว้นอกันงะเออมาขึ้นขึ้นขอลูก่ออลงไว้อ เขากับเขาไม่ไม่ได้เขาไม่เ่าน้อยแท้เสมักอยู่บนิงขึ้นให้ข้างนี้กับไรนที่ไทยเลี้ยอะไรวะจะไม่หนาวเลี้ยงนี่น้อน้ำฝาไ้นี่กัไ้านนี่บ่เ้มดที่้กจอนี่กตาแบยกันบี่คุณย็้มยำน้องสวยนี่ด้านห่อนค้าบ่ มันน่ากินปลานีสปาต้มรุ่งมาเบิ่งตำรวจนองทืก็ตำรวจอุทกันบ่าวเลอยมันแกงสอดแจงเลยตำรวจบหมักคนอยู่สอดแจงฮ้าฮ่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 ่าฮ่าฮ่่าฮ่า่าต่่ มังไงมังไงเบ้ย็ะบอกเด้อไงกันนะเบ้ย็ะบอกรอังนังเบ๋ยูฮานอยู่ีาีเอันเดียกเลยหาะเมนยูานบางทีกูมันสีเันีก็มีกันยปะักีด่นี้จมบเซ่ต่วาตัวนิ้เดะจะมีกินแดวกับซีไปฮะโลิลายหิเพื่อนกองเพื่อเ็บนั่ง Không, hữu, không, hữu. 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 Sau lòng sự nó Ma hữu lòng thì và mát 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 ทำมาสุดนี้โบไลส์สดป่ะไหนดูดคันเดียวนังเงี้ยเล้ยหนึงเขาใบเล้ยตัดต้นเล้น้อยเลยเพราะว่าทีมงานไม่ผ่านหรียกับเฮาเลยเหลือแต่ไรทำนี่เบิ้ดเลยบ่อืมเขาบูกครบเลยบ่เขาผูกครบแล้วไม่แพ้ครบละเขาแพ้ครบน้ำก็สอดแจ้งสอดแจ้งขาแพ้มากเลยต้องสอดแจ้งน้ำกันได้จังอยู่น้ำกันได้จังไปกันหลอด อนนี้ห้ากินขาวกินน้ำเร็วๆเพื่ออแอเอแอ้งน่อยห้าสิแม่ไยหูของเราเนะอีกนงขาอัดขายข้อขขายนนพวกสายหานะสวนแต่ว่าส่วนส่วนแมแรงท่านผววอันนั้นขายกะสีกะสีขายแพงนี่ หลายเด้นดน,น,น,น่เข้ามาเ,เป็นอันนีแน้แมนแตกสากับเชียงม่วแต่ว่ามันแทงกดเข้าปะหูได้ไปะไพสิมาเนเท่านี้ ลมไมแห้งเจ็ดสี่กับเด็ไปเหรอเนี่ยเยอะจ็ดสิเป็นทหารจ็ดสิเป็นคนตัดหอยจ็ดสิเป็นคนเกี่ยวเขาเจ็ดสี่เป็นยังเนาะเดี๋ยวห้าสิบบอลนี่แหละเดี๋ยวห้าสิบไทยหูนี่บรรยากาศบรรยากาศตอนสี่โมงนี่ป้านี่บอลห้าสิบไทยหูเดี๋ยวห้าสิบไทยหูกันเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ก็ลังซิเมื่อนี่ได้เขาสมนึงเมื่อเขาใจร้ายได้บ่าน้อยมเยงมืเยงทั้งไปกินทั้งอิ่มเลนี่ยใ่ไมขัอสิกซิคอล้างกับบ้ากันเนเออฝนนไห้ตรงนามด้วเดิตรงยามฝนเออบ่มีหนามด้วย่ดิเล่เดเงกสเอาบงีเยีง่นี่กินบอกกินกับอันนั้นเลือดแปลงยังนี่ กไนวันหน้าใสหรือ <uteur> ว okay, um, ่าเกิดไเอาไกลเพื่ไม่สี้นทะเลไกมดแล้วเห็นเลยคอยลปูกลังเมื่อป่ะ้าเมื่อันี้มันใหญ่พดมันลมไปที่วานอยคีตี่รถจ้ะไปตามือาตาโูตสตา์อคนวันหน้าวันหน้าปิดคลิปไหมน่ คลิปกอดกอดติดตามกดแชรกบ๊ายบายเอ๊ะขอกดติดตามกดแชร์มันนะฝุ่นแบบแค่แค่เว็ไปหอดุบเลยวันที่ไทยตอนวันนั้นเราขี่โซนขาวนไงเยอะเคบ๊ายบายขอกระมังคลิปหนาเนาะ